พี่น้องเบิ่งพี่ เกิดเต็มแผ่นดินของแท้ ตัวนี้งามเนาะ บ่บานเนาะ
แม่นแล้วครับ
ตัดขาเลยเนี่ย
พี่
เกิดโพด เกิดโพด งามงามงาม
จะดอกงามๆ เนาะ
พอดีจัง โอ้ย
หมู่นี่เป็นจั่งใด
ใหญ่แฮงเนาะ
แม่น โพดแล้วล่ะเนาะ
โพดโพด สาวฝนสิเทเห็ดไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวอีกก็จะเห็นไว้อยู่ เอ้ย นี่นะ โอ้โห เห็ดนาเละ คือมืดตึบมาแท้เนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 10 กันยายน 68 จ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางขึ้นภูสูงภูไกลอีกแล้วจ้ะ ก็มาลุ้นมาชมกันว่าสิโชคสิหมานบ่จ้า มาฮอดก็ประมาณ 8 โมงเช้าแล้วจ้ะ ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกมันไปเจิมด้วย เห็ดผึ้งแดง แกงแซ่บ แกงหวาน ยังมีอยู่ด้วย ยังแผ่นดินอยู่จ้ะบัด ตายแล้ว ขัดเอาเนาะ
แม่นครับ เห็ดรังแหล่ ผู้เป็นคำบากเด้อครับผม
หม่องเพิ่นออกบ่หลายเด้อจ้ะ บ่แนะนำ
แม่นครับ
คือสาวฝนเก็บนี่คือเบิด เปื่อยเนาะ
แม่น
กำลังมาจ้า มีคนมาอยู่จ้ามื้อนี้ เห็ดรวมออกข้างนอก
แม่นครับ
บานเบิดเห็ดนั่น
แต่เสียดายเนาะครับเนาะ
ขัดเอานะ
แม่น
ไม่ได้ อืมมันสีไหมเนาะ พี่น้องมันซอยสะปนนี่ เอาโคตรเอาเรือ โอ้ย เดียใจได้พี่น้อง เวียนมือเดียวเนาะ
มือเดียวหรือสอง
มือเดียว โอ้ยละโงกจ้ะ
โอ้ยเห็ด เอ้า
โคตรโผล่จ้ะ
มาเด้อครับผมเก็บเห็ดซอยสาวฝน เป็นยายๆอยู่
ออก เต็มแผ่นดินเลยจ้ะนี่
ออกเต็มแผ่นดินเลยสาวฝนวะ
มาช้ากว่าเห็ดก็ต้องได้เอา โอ้โหอีดี โอ้ย เป็นงะงะบานๆจ้ะ บานแข็งบานใน เห็ดตุ่มๆเพิ่นละจ้ะ โผเห็ดรวมให้จ้ะ ว่าแต่ปลาได้ออกเบิดเด้อจ้ะปลาล่างก็ออก บ่ได้ออกแต่ถึงผู้ มีป่าในดง โอ้เชื่อ โผล่แฮะ ออกโผล่ออกคักออกแน่แต่ว่า โอ้ยเนาะสาง ขึ้นมาเมื่อวาน คัดเอาจ้ะ
โอ้ยจักสิว่าจักดอกเนาะผมเนาะ ย้ายไปเลยครับผม ขาแข็งผาดแล้วสาวฝน <laughs> กามือบ่ถือครับผม เบิ่งจากปลาลางเนาะบ่คิดว่าเทิงๆเพิ่นสิออกเร็วปานนี้เนาะ
งามแฮง ต้องจุ่มจังซี่เนาะ หวานแล้วซั่น พี่เต็มเลย
จะใส่อะไรอีกสักคน
หลังจากได้เหยียบเลย
ใช่ บ่เรียบร้อยดอกเนี่ย งามอยู่ โอ้สามจุ่มงามๆครับผม เดี๋ยวให้สาวฝนปาดขาด้วยครับ อยู่ไกลกันแฮง
โอ้ใหญ่จ้ะ
มองใหญ่ก็ใหญ่เนาะ
น้อยก็น้อยจะเป็นแนวนี้เนี่ย เอาพร้อมๆกัน พี่น้องเรื่องพี่ เกิดเป็นแผ่นดินของแท้ ตัวนี้งามเนาะบัวบานเนาะ
แม่นครับ
ตัดขาเลยเนี่ย
พี่
เกิดโผดเกิดโผด ผู้ไกลแห้งจ้ะ
นะครับ
มันมาบ่ถึง คนก็มาสมือบ่ไหว
แม่นครับ
บานแข็งๆเอาได้
เลือกเอาเลยเนาะ
เลือกเอาจ้ะ เดี๋ยวว่าสะฝนเด้อจ้ะ เห็ดหลายแฮง มันสิบ่มีกระตาใส่ ถ้าเอาเบิดนี่ โอ้ย บ่พอเนาะ สร้างเนาะ กระบุงสองกระบุง
แม่นครับ
มีแต่ดอกงาม
งามอีหลีอยู่บ่
งามอีหลี อายุยังมีตูมอยู่เนาะ
แม่นครับ
เห็นบ่ซะ
เห็น
ห่มสะฝนพอดี ตาเห็ดเนาะ เฮ้ย งามงามงาม
จะดอกงามๆ เนาะ
พอดีจ้ะ นี่ เฮ้ย
อ่ะ ลุยเลย ป๊าด ดอก จังซี่ได้แม่เนาะ โอ้ย สีสัน
เห็นบ่
เห็น ลุยเลย โอ้ มีแต่จุ่มๆ
ไผเนาะมาเหยียบ
ออกหลายอีหลีเนาะ จังซี่ได้แม่เนาะ มีแต่เห็ดหลังแหล่เด้อครับผม
ตั้งใจแฮงเลยหัวเด็ด ทันบ่
ทัน ลุยเลย เป็นได
สุดยอดเลย
หมู่นี่เป็นจั่งใด
ใหญ่แฮงนะ
แม่น โพดแล้วล่ะเนาะ
โพดโพ สาวฝนสิเทเห็ดไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอีกก็จะเห็นไว้อยู่ เอ้ย นี่นะ โอ้โห เห็ดนาเละ โอ้ย สี่ดอกสวยๆ สุดยอดนี่จ้ะ พี่น้อง ออกนำเห็ดยาง สาวฝนใส่เบิ่ง เห็ดชนิดนี้กินได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นมียาง แต่ออกเพิ่นสิออกหึ่นๆ คาๆ มันเหยียบก็บ่ซ่าง เบิดเท่านั้นนั่น แต่ละโซนนี่ก็มีบานมีจูมคือกันเนาะ
แม่นแล้วครับ
ทางหน้าให้คัก อยากเห็นตอนจุ่มๆ เด้ มาผิดมื้อ นี่เอาคู่พี่ ส่วนนี้บ่ผืบเนาะ
แม่น
ห่างจ้ะ
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ แต่มันบ่เอา คือมืดตึบมาแท้เนาะ
ตามบ่ทันหูลายเพิ่นออกอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
ตัวนี้บ่เคยเก็บ
โอ้ย แต่ว่าขางามอยู่เนาะ
ดินมันเด้ พี่ เห็ดติล่ะบัดนี้ ถืกล็อกเพิ่นแล้ว
คือว่านั่นน่ะ
ถืกหม่องถืกบ่อนเพิ่นแล้ว
ป๊าด ยาวเลยติ
ยาว นำมาเรื่อยๆ จ้ะ มาตำเอา เดี๋ยว ไปไส สร้างสิไปจุ่มใหญ่เลยจ้ะ ใส่ นี่ นี่จ้ะ น้องซะ นี่ นี่ มันก็เปิดออกเนาะ
แม่น
แค่ตีไว้ สอนกันได้ โอ้ บัดนี้นำทางมาแล้ว พ้อหม่องพ้อบ่อนเพิ่นเนี่ย อยากเก็บเห็ดดอกยามใดบรรยากาศ <laughs> ว่าแต่เฮ็ดหยังมาสร้างเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
มีแต่เดือนที่แล้วผ่านมาแล้วจ้ะ
เออ เก็บจั่งซั่นล่ะ จั่งแนมเห็นดี
เห็นปะ
เออ นั่นล่ะ นี่ เออ ค่อยไป
โอ้ย มา
ไปใส่ล่ะ
เก็บเห็ด
เอาจั่งใด
หมู่นี่งามเนาะ บานๆ จุ่มๆ ใหม่ๆ โอ้ นี่อยู่ตัว นี่เห็ดนี่ จุ่มสวยๆ ป๊าด เอาดอกได้ก่อน
ดอกได้ก่อนก็ได้ เอานี่เลย
เมาเห็ดเลยจ้ะบัดนี้ เห็ดหลายแฮง โซนที่แรกคนหลายเนาะ
แม่น
แม่ละย่างมาแต่สองตาด
เนี่ย คือบ่เก็บพี่เนี่ย นี่
เนาะ มีเก็บก็ได้ ไม่จากกล่องก็ได้ น้องหมู น้องหมูทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง เหยียบเบิด เบิ่งพี่น้อง เห็ดงามๆ จะแม่นเจ้า ว่าเพิ่นบ่ได้ดีนะ เพิ่นมาโยนทิ้ง นี่ นี่
คักเลยเด้อครับ เป็นใหญ่ๆ มัน
อุ้ย หักเลย มันก็กล้าเห็ดดีภาษา พี่ หยาดปาดเลยเด้อจ้ะ โอ้ย ดีใจ โซนนี้ยังมีอ้อๆ พี่
หมานแล้วบ่
หมานก็เลย
มีแต่เห็ดบ่
แต่ว่าเราต้องทำเวลาแข่งกับฝน ตะเปาะตะเปะนี่
ก็ฝนกำลังออกบ่
โอ้ย
บ่วิดมื้ออื่นนี่นี่
อุ้ย อย่ามามี รถด่วน ไปก่อน
เอาใส่คอยก็ได้ โอ้ยเนาะ
ยิงแล้วเนาะพี่น้องก็ได้ เฮ็ดหลายแฮง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ขนาดบ่ได้ไวปานใดเด้ ถูก แข็งดีขนาดเลยจ้ะ โอ้ย กำลังเลย โอ้ย มันเป็นสายพันธุ์หน่อยเนาะ มันขึ้นสีเลยเนาะ
แม่น
เออ ทอง สีสวยมาก เอา ฟังฝนกันมาว่านจะประมาณนี้เนาะ
แม่น
ฝนบ่ได้มา ไต่เห็ดป่าบ้านน้องเมฆจ้ะ คัดเอาจ้ะ คัดเอา อู้ บ่ได้เลยไปสร้าง เขาจะบอกปลามันโต
หลายอีหลี
คักเนาะ บ่ได้เลย นี่ก็บ่ได้ เสียดาย เสียดาย มีหมู่สามหมู่รุ่นด้วยกันตัวนี่ เห็ดนี่ พี่ พี่
ดอกยัง
ใหญ่แท้คั่น
เห็นไหม
คักคัก
ครับ ตอนนี้บรรยากาศเฮาก็ส่งคือสิฝนตกเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
ตกมาแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าจนได้เทเห็ด
กะทันหันครับผม ย่านเอาบ่ทันก็เลยหอบมาไว้พี้เลยครับ บ่ทันได้เรียงใส่กะต่าเด้อครับผม สาวฝนกำลังเรียงอยู่ แต่ว่าก็เป็นจั่งใดสาวฝนคิดว่าบ่รอดเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกแน่นอนเนาะ
ตกแน่นอนจ้ะ
ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิข้ามคลองน้ำได้บ่เนาะ
สิข้ามคลองน้ำได้บ่
ครับ ผมสิข้ามคลองน้ำได้บ่ครับ โซนไม้มื้อนี้ก็อยู่ไสสาวฝนนี่
เราไปเก็บเห็ดอยู่ป่าอึ่งนกเนาะ โซนเทิงพู้น เทิงภูบก แล้วก็มาคำผกาจ้ะ
นี่ครับ
เห็ดออกอยู่เนาะ หม่องใดเพิ่นเคยออก ก็มื้ออื่นนี่คันมาเอาเห็ดหน้าแหล่บ่พอมาดอกจ้ะ ถ้าฝนตกบ่ใส่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
คือสิบานเบิดแล้วล่ะจ้ะ หาป่าลางดีกว่า
อ่ะ ถ้าเบิ่งยอดได้ยอดหมานตอนถ่ายคลิปเนาะ
จ้า
นี่ครับ ยังบ่ทันมีวี่แววว่าสิเบิดเลยครับ สองตาเด้อครับผม กับตาที่สองสิเต็มอีกแล้ว มาลุ้นนำกันครับว่าสิเมือบ้านได้บ่ครับมื้อนี้
โอ้ยจ้ะพี่น้อง สรุปว่าบ่รอดเด้อจ้ะ ฝนตกอย่างหนัก เห็ดเฮาก็บ่ได้เต็มสองตาถึงเนาะ สร้างเนาะ ขาดแล้วเนาะ ฝนตกจ้ะ บ่สามารถเก็บต่อได้ ถึงสิเก็บได้เอาลงเมือก็มุ่นคือเก่าจ้ะ เพราะมันเป็นเห็ดดอก ทางเฮาทุลักทุเลแฮงเด้อจ้ะ ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่จ้ะ มันใช้เวลาเก็บแป๊บเดียว มีแต่หมู่ใหญ่ๆ ถ้าบ่บานถิ่มเอาเมือบ่ได้จ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า มาลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนพาพี่พาน้องไปหมายใดพิกัดใดอีกจ้า หรือสิขึ้นมาภูอีกเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอเดินทาง โอ้ย สาวฝนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า